สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องแม่ตุ๊ก Cooking ภูมิใจคนชัยภูมิอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กบ่ได้พาทำอาหารแต่ว่ามื้อนี้แม่ตุ๊กพามากิน ใส้อั่วแซ่บๆจ้า ซื้อมาฮ้อนๆเลยเนาะจ้ะเนาะใส้อั่วจ้า ซอยเป็นชิ้นเรียบร้อยนะจ้ะเนาะ คันมันเป็นไส้โคดๆๆอยู่มันบ่น่ากินนะจ้ะแม่ตุ๊กก็เลยซอยซอยจ้ะ กับผักเขาก็มีแตงกวา มีกะหล่ำจ้ะมี ยอดบักกอกจ้าแล้วก็มีผักกาดสลัดด้วยจ้ะเนาะ มาเลยจ้ามากินนำกันเลยจ้าแม่ตุ๊กแก่เลี่ยนเอากิมจีมากินน้ำนะจ้ะเนาะรักกิมจีลูกมากินจ้า อู้เป็นตาแซ่บจ้า อืมหอมใส้อั่วนี่คนเชียงใหม่แท้ๆเลยจ้าเฮ็ด อืม เจ้านี่เด็ดจ้าแซ่บ กิมจีจ้า อืม ถ้ามือดีกว่านะจ๊ะเนาะ ไม่ถูกว่าถนัด <laughs> แซ่บอีหลีจ้ายอดบักกอกจ้า อืม กินกับหยังกระแซ่บแล้วยอดบักกอกเนี่ย อืมชิ้นโตๆเลยจ้า อืม มันชิ้นนัว กลมกลมจ้ะบ่เค็มอะไรมากๆเลย แค่เลี่ยนได้ดีเลยจ้ะ อืม แบบ แม่ตุ๊กก็เคยไปเชียงใหม่อยู่จ้า เคยกินอันนี้ แซ่บสูนี่ไม่ได้จ้า เจ้านี่ตลาดสมชัยสุดยอด แบบ อืม ลองไปซื้อมากินเบิ้งแซ่บอีหลีจ้า อืม ไม่ต้องให้ตอนไงพวก อืม มีเปรี้ยวนิดนึงจ้ะยอดประกอบมันเข้ากันเลยแซ่บ อืม หมูเน้นๆเลยจ้ะ ครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแม่ตุ๊กCooking นะด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ตุ๊กนะจ๊ะเนาะที่จะเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ ใส้อั่วอู้แซ่บอีหลีจ้า อืมสุดยอดเลย แซ่บนัว กลมกลมพอดีเลยจ้ะ ก็ต้องไปหากินถึงเชียงใหม่เลยจ้ะ เราสมชาย สุดยอดบ้านเขา แม่ตุ๊กขอตัวไปกินก่อนนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้ะเนาะบ๊ายบาย รวยๆทุกคนนะจ้า